สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยังภันเต สะปะริวารังกฐินะ จีวะ ระทุสัง สังฆสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเตสังโฆ อิมัง สะปะริวารังกฐินะ ทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิ คะเหต วาจะ อิมานะ อิมินา ทุเสนะกฐินัง อัฏฐละตุ อัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้วขอจงการใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
กำลังจะเข้าประตูวัดนะครับ
งานกฐินวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ 24 ตุลาคม 2564 ครับ ก่อนขึ้นศาลาการเปรียญมีมาตรฐานการคัดกรองโควิดจากอสม.หมู่ 10 ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีคุณนรินทร์ศรีสมพันธ์นะครับ เป็น เจ้าภาพไตรเอกนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ ร่วมทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับ กองอำนวยการนะครับ
เจ้าภาพกองกฐินในนามแค่ขบวน ทอดกฐินนะครับ ประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตน
กฐินวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ 24 ตุลาคม 2564 กฐินวัดป่าสูงเนินนะครับ ก่อนขึ้นศาลาการเปรียญมีการคัดกรองจากอสม.หมู่ 10 นะครับ แล้วก็อสม.ตำบลสูงเนินนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
ได้เดินทาง เข้าสู่
ขบวนกฐินนะครับเดินทางมาถึงวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ทางวัดแล้วนะครับ
วันนี้ประธานไตรเอกนะครับ คุณนรินทร์ศรีสมพันธ์นะครับ เป็น เจ้าภาพไตรเอกนะครับ มาทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับ วัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินนะครับตั้งเด่นสง่าใจกลางนี่คือมณฑป
ครับ สำหรับขบวนกฐิน
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน
ที่จะทำกฐินแล้วนะครับ
หลวงปู่มีญาณมุนีหลวงปู่จันทร์สาชนะปโชโตนะครับ
ยกขึ้นด้านบนเลยนะครับ จะไม่มีการแห่นะครับเนื่องเป็นมาตรการ
ให้ไว้สักการะกราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดป่าสูงเนินนะครับ
โควิดนะครับ ทางจังหวัดจะไม่มี
หลวงปู่มีญาณมุนีนะครับศิษย์โดยตรงหลวงปู่เสากตสีโลหลวงปู่มั่นปริสุทธโตนะครับสร้าง
การให้แห่รอบพระอุโบสถนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่
วัดป่าสูงเนินแห่งนี้เดิมทีเป็นสถานปฏิบัติธรรมตั้งแต่ 2471 ให้เป็นแนวทาง
บนศาลาการประเรียนเลยนะครับ เครื่องกฐินไม่ว่าจะเป็นธง
สายวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นกตสีโลหลวงปู่มั่นปริสุทธโธนะครับ
เป็นกองกฐินนะครับ ก็ช่วยกัน ด้านบนเลยนะครับ ดินนะครับไว้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเวลา
สถานปฏิบัติธรรมเชิงธรรมชาติถ้ำญาณมุน
9:30 น. นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับพร้อมเพรียงกัน
ี วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาประดิษฐาน
บนศาลานะครับ ไม่ว่าท่านจะทั้ง
พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
หลวงปู่เสากตสีโลหลวงปู่มั่นปริสุทธโธหลวงปู่มีญาณมุนีหลวงปู่จันทร์
ในเวลา 10 นาฬิกานะครับ ประธานในพิธี
สาชนะปโชโต
จะจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
หลวงปู่ทาจารุธรรมโมหลวงปู่สุภีสุสัญญโมนะครับซึ่งอยู่ด้านในของ
ไหว้พระ พระสงฆ์ ทำความสะอาดถวายกฐินนะครับ
สถานปฏิบัติธรรมถ้ำญาณมุนีแห่งนี้นะครับ
พระสงฆ์ประธานอุปโลกกรรมกฐินถวายกฐิน ถวายพระป่าสมทบสองไตรนะครับ นายจิรพงษ์เทพพิทักษ์ ผู้อำนวยการสำนักทางหลวงที่ 10 นครราชสีมา นายอิทธิวัฒน์ กิษณวณิช ผู้อำนวยการสำนักก่อสร้าง
นี่เช่นเดียวกันนะครับ ต้นพระป่าที่พี่น้องได้เปรียบเทียบอยู่นี้ เราจะได้
กองอำนวยการนะครับวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินนะครับ งานกฐินสามัคคีวันที่ 24 ตุลาคม 2564
อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ จะมีห้องน้ำสำหรับ
นะครับ ท่าน
กฐินสามัคคีวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ เรียนเชิญบนศาลาเลยนะครับ
บรรยากาศงานกฐินนะครับวันนี้
เดี๋ยว 9 โมงกว่าๆ 9:40 เราก็จะได้เริ่มพิธี
มีเจ้าภาพไตรเอกนะครับคุณ นรินทร์ศรีสมบัตินะครับเป็นเจ้าภาพไตรเอกนะครับ
ถวายผ้าพระกฐินนะครับ
พุทธทุกท่าน เราจะเห็นว่าศาลาการเปรียญวัดป่าญาณโสภิตวนาราม มีการประดับตกแต่งองค์กฐินอย่างงดงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยขอกราบเรียนว่าเป็นการดำเนินการของคณะเจ้าภาพนะคะ ซึ่งมาแจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพกฐินในวันนี้ทั้งหมดนะคะ เริ่มตั้งแต่ประตูขึ้นมาเราจะเห็นพญานาคจากการสานอยากให้คงอยู่ มาในวันนี้เราจะเห็นรายละเอียดนะคะว่าเจ้าภาพกฐินในวันนี้ตำแหน่งของท่านนะคะ วิศวกรใหญ่ด้านควบคุมการก่อสร้างกรมทางหลวงนะคะ คุณนรินทร์ศรีสัมพันธ์เจริญพระพุทธมนต์พี่น้องอสมประเทศไทยยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนะคะ ประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็คือสุขภาพอนามัยของพี่
ค่ำเดือน 11 ถึง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งเป็นพระบรมพุทธานุญาตของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติให้ ภิกษุ ได้แสวงหาผ้าหลังออกพรรษาเพียง1 เดือนเท่านั้น เมื่อพ้นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ไปแล้วจะไม่นับว่าเป็นกฐิน เพราะว่าเป็นกฐินได้จะต้องอยู่กฐินเป็นชื่อของสังฆทาน กฐินเป็นชื่อของสังฆกรรม กฐินจึงมีอานิสงส์มากมาย มหาศาล แต่ว่าทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างก็มีมหาศาลเท่ากัน วันนี้จะ ฉีดวัคซีนอย่างน้อย2 เข็ม อันนี้เขาว่านะ 20โอเคตกลงพอดีเป๊ะ วัดป่า แต่โยมไม่เคยเข้ามาโยมก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นวัดเพราะว่าป่าคลุมไปหมด ป่าคลุมไปหมด เราก็จะได้เห็นเข้ามาแล้วก็พื้นที่ ร่มเย็น แต่ก็ต้องขออภัยกับแขกผู้มีเกียรติหรือท่านที่เอกอุด้วย
ครับพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับก็เตรียมของชำร่วยให้กับ
พิเศษ นี่ก็คือ อุโบสถ
เจ้าภาพนะครับที่มาถวายผ้ากฐินวันนี้นะครับ
ผ้ากฐิน ก็แล้วก็เป็นผู้นายอำนวย
ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมปฏิบัติที่สอดคล้องกับสบคจังหวัดอย่างไรบ้าง เพราะนั้นก็ขอทุกท่านได้ปฏิบัติตามนะคะ ท่านที่ยังนั่งใกล้กัน ก็ขอให้ท่านห่างกันสัก1 เมตรค่ะ ยังไงก็ขอความร่วมมือนะคะ สัก1 เมตรค่ะ ท่านที่นั่งเก้าอี้โรงเรียน
รูปที่ 6 นายอำนวยพรศรีอิสรานุสรณ์รองผู้อำนวยการเราก็ได้บุญเหมือนกันท่านวันนี้เราตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมาจากบ้านเรา หลังจากนั้น เมื่อ
สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี
10 นครราชสีมารูปที่ 4 นายอิทธิวัฒน์ กิษณวณิชผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างสะพาน
ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณย่าศรีวิไล งามวัน คุณ นรินทร์ศรีสมพันธ์ และคุณ สมเจตศรีสมพันธ์ และประกอบไปด้วยผู้ศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่ว ไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้สงฆ์ทั้งปวงจงยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาสังวรผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติ ปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงพึงสมควร กระทำขึ้นกฐินทานกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้สงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์ บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าเห็นสมควรแก่พระอาจารย์มนตรี สัญญโม ผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าหากเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สังฆสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สา ธุ ซองผ้าป่า ต่อไปตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ตังสกุระจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกตั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าป่าบังสุกุลจีวร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานังปัจจโยโหตุ
สาธุ
ต่อไปช่วงตอนนี้เอาเทียน เทียนนี่ไม่ใช่เทียน เออ
เจริญพร ใครอยู่ใกล้ก็ถวาย
ก็กล่าวทุกท่านนะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญ กับ ญาติโยม ต่อเป็นบุญเป็นทานเพื่อให้ชีวิตของเราได้พบภูมิในภพที่ดี
เป็นทุนกำไรในชีวิตของตน เพราะชีวิตของพวกเรานั้น จะเอาอะไรดี